เดนเบา เมสู้เมสู้อันนี้ห้าเอ้ยสองหยวนสิบบาท เสีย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  มันดูแปลกๆได้ดูไม่น่ากินเลยนะ เหมือนว่าเราเป็นลูกชิ้นบ่เนี่ยแต่เป็นนี่เป็นเนื้ออะไรไม่รู้ เก่าไม่ได้มีร้านอาหารแค่ร้านเดียวนะมีหลายร้านเลยเมื่อกี้หมาล่าหมาล่าก็ฮาลาลแล้วก็นี่เป็นชาบงชาบูเนาะฮาลาลเหมือนกัน ตอนนี้ประมาณหกโมงสามสิบหกนะครับเรานัดกับรถไว้ เจ็ดโมงยี่สิบ อ่าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยก นี่ย่านลี่เจียงโอนทาวตอนนี้ มืดสนิทนะครับเงียบกริบเลย น่าจะยังไม่มีใครตื่นนะอากาศแบบนี้ เป็นผมผมก็นอน โอ้ชิลลี่ Go. This this way this way. Oh oh okay.
เลี้ยวซ้ายเข้า เทียยี่สตรีทเบย์อัปเปอร์เซคชั่น แล้วอีก ยี่สิบห้า เมตร เบี่ยงขวา
อ๋อมันรู้เรื่องว่ะ
เบี่ยงขวา
โอเคเสีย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  นี่เราจองในทริปนะครับแล้วก็ในทริปเขาแจ้งเราได้ไว้ชัดเจนเลยว่า รถเรา พี ห้า เจ็ดศูนย์ห้าเก้า นะครับเดินมา เจอเลยนะรถรออยู่แล้ว เค เอฟ ซี นี่นะเมื่อกี้ลองเข้าไปดู ก็ลองแปลภาษานะครับเอา เค เอฟ ซี เขา มีส่วนผสมของหมูด้วยนะครับก็คือเขาจะใช้หมูในการทำด้วยจริงๆ ไก่ถ้าเชือดไม่ฮาลาลเราก็กินไม่ได้นะครับแต่ว่าเราเข้าไปดูเฉยๆใช่ไหม พอขึ้นรถเขาก็จะให้ คิว อาร์ code แบบนี้มานะน่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างลองเก็บไว้ ถึงอุทยานแล้วไปไหนต่อไม่รู้นะครับ คนพาก็จีนล้วนๆเลย ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นกระเช้าแล้วนะครับแถวยาวมากคนเยอะมากแต่ว่าเอ่อเขาจะระเบียบได้ค่อนข้างดีนะก็คือแป๊บเดียว แถวเดินเร็วอ่ะขยับเร็ว เมื่อกี้รอก่อนรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องมารอข้างบนนี้อีกรอบหนึ่ง อ่าที่เมื่อกี้แค่รอรถบัสนะ เข้าหัวเข้า โอ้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 
我怕不是这样。
ภูเขาหิมะมังกรหยกอ่าสูง สี่พันห้าร้อย เมตรนะครับ บนนี้อากาศมันจะเบาบางนะฮะออกซิเจนน้อยทำให้เราต้องพกออกซิเจนมานะครับ เนี่ยต้องคอยสูดเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะรู้สึกเหนื่อยง่าย แต่ มันก็คุ้มค่ากับวิวนะครับ ที่เราได้เห็นวันนี้เห็นไหมภูเขาหินอะสลับกับหิมะแถมมีหิมะตกด้วยปรอยๆอะผมก็ไม่ได้คาดหวังนะว่าเดือนตุลาเราจะเห็นหิมะ ตอนนี้อยู่บนความสูง สี่พันหกร้อยแปดสิบ เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะครับภูเขาหิมะมังกรหยก ฝั่งนี้จะเป็นกาเซียก็คือธารน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้อ่าคือภูเขาหิมะมังกรหยกอ่ามันจะเป็นสันหลังคล้ายๆมังกรนะครับเขาก็เลยเรียกมังกร ส่วนหยกมาจากไหนผมไม่ทราบนะครับ หิมะตกหนักมาก เรามาช่วงเดือนตุลานะครับ หิมะตกด้วย ทัวร์ที่เราจองในทริปนะครับเนี่ยเขาก็มีอาหารฟรีด้วยนะครับนี่กินอาหารที่นี่นะก็คือกินที่รถบัสจอดนั่นแหละ มันมีเนี่ย สแกนฟรีแต่ว่าผมกินไม่ได้นะมันมัน ไม่ฮาลาล สำหรับคนที่มาแล้วนะครับ ไม่มีตั๋วโชว์นะครับ เหมือนเหมือนเรานะก็คือ นี่เดินมาที่สถานีที่มันจะขึ้นรถบัสไปไปอุทยานอ่ะ มันมองเห็นนะบอกเออเวอร์เวอร์ก่อนอ่ะ
ของปลอม ผู้ชายคนนั้น
ถามจริงๆ
จริง ใช่ อันนี้ใครไม่อยากมามันเป็น
สีฟ้าอยู่แล้ว ใครจะไปทาสีนี่
ไม่มันมีของไง บอกเธอไงมาบูม
เมื่อกี้เรานั่งรถบัสมานะลงลงที่สถานีกระเช้าใกล้ๆบลูมูนนะครับก็คือสถานีแรกเลยที่รถบัสมาจอดอ่ะ แล้วก็เช่ารถกอล์ฟ นะครับคนละประมาณสองร้อยห้าสิบบาท ห้าสิบหยวน ก็ไม่แพงนะครับไปที่บลูมูนเล็ก สวยอ่ะ อยากเดินแล้วก็ถ่ายรูปด้วย นี่เดี๋ยวรถบัสน่าจะจอดสถานีนี้แหละไหมวะ วิวโคตรสวยเลยข้างหลังเห็นภูเขาหิมะนะ แล้วก็ มี Blue Moon Valley อะไรของเขานะ โอ้โห แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่สร้างขึ้นมานะครับไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ จากกลับภูเขาหิมะมังกรหยกนะเขาก็มาส่งใกล้ๆ เค เอฟ ซี ที่เราขึ้นเมื่อกี้แหละ แต่ว่าเขาจะส่งก่อนก่อนถึงถึงตำแหน่ง เค เอฟ ซี นะ เพราะมันต้องย้อนศร ก็ ผมกำลังเดินกลับที่พักนะครับ ไปเอากระเป๋าคืนนี้ผมพักอีกที่หนึ่งอ่ะบังเอิญมาเจอตลาดนะครับ ย่านเมืองเก่านี่แหละนี่มีของกินหลากหลายเลยนะครับ ใครที่มาย่านเมืองเก่าอยากจะดูของ เนาะ มาดูได้ของแปลกๆเนี่ยผมซื้อองุ่นไซมัสครับประมาณ ร้อยยี่สิบบาท กิโลกิโลหนึ่งได้นะ อืม มันดูน่ากลัวกว่าโรงแรมเมื่อคืนนะ
ขลังๆไงแบ
โรงแรมที่เรานอนคืนนี้ นี่วินเทจมากๆ คืนนี้แพงกว่าเมื่อคืนนะอันนี้สองพันกว่าบาทนะคืนหนึ่งแต่ว่า <laughs> ต้องเดินขึ้นนะลำบากนิดนึง โอ้โห ไอ้ยาอยู่บนเขาเลย This room อ๋อ สองชั้นสองชั้น two floor โอเค โอเค
เสียเสีย
เชียร์เชียร์ นี่ห้อง โอเค อ่ะ เดี๋ยวพามาดูห้อง แต่ว่าถ้าข้าจะพักที่นี่นะ มันจะลำบากนิดนึง นี่มันได้ feel อยู่นะ แต่ว่าลำบากนิดนึงนะ ต้องเดินขึ้นเขาแล้วก็ขึ้นบันไดอีก ว้าว ว้าว เห็นเมืองนี่มีอ่างน้ำด้วย คือละประมาณ สองพันสามร้อย บาท นี่ แช่อ่างน้ำแล้วก็มองดูเมืองเก่าลี่เจียง ให้ยะละกะ เหนื่อยชิบหาย วันนี้เรามากินร้านอาหาร by user นะ <laughs> ไม่รู้ชื่ออะไรว่า by user เมื่อคืนเดินผ่านแล้วบอกเขาว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้มากินเนี่ยวันนี้เราก็มากิน สั่งไปข้าวผัดแล้วก็มีเนื้อนะ เอ้ยเอาวิสูดูนี่ กินได้นะ ก็ข้าวผัดใส่ไข่เหมือนบ้านเรา พริกเค็มนิดนึง หลังจากที่เราไปกินข้าวร้านยูซุนะแล้วก็เราก็แวะร้านกะแวเมื่อวานเราบอกว่าเราจะมาบุก <laughs> เราก็ไปกินจริงๆนี่ สั่งอะไรไม่รู้กรอบๆนะอร่อยมากอันนี้สิบสองหยวนหกสิบบาทนะครับ ซึ่งอร่อยกินได้ฮะ กรอบๆ
โอเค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 